สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวเสดอนบอลเต็งทุกท่านเลยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างเต็มอิ่มกันไปแล้วสำหรับเพื่อนๆในกลุ่มนะใครที่ต้องการเข้ากลุ่ม @jk888 ได้เลยนะครับ บอลเน้นของเราวันนี้นะครับขอมองไปทางวาเลเรนก้าเจอกับโมนะครับ โดยที่2คู่นี้นะเคยเจอกัน5ครั้งหลังนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะไปอย่างละ2เสมออีก1นะครับเรามาดูที่สถิติกันก่อนนะครับวาเลเรนก้า5นัดหลังชนะ2แพ้2เสมออีก1ส่วนโมนะครับชนะไปถึง4เลยนะครับเสมอ1นัดนะครับถ้าดูจากสถิตินะครับผม head to head นะโมค่อนข้างได้เปรียบมากเลยนะครับโดยที่5นัดหลังนะครับเสียไปแค่3ประตูนะครับแถมยังไม่แพ้ใครเลยมา5นัดติดแล้วนะครับผมมองว่ายังไงเกมนี้โมโก้กว่าแน่นอนนะครับ บอลเน้นของเราอีกคู่นะครับขอมองไปทางฮาล์มสตัดนะครับผมเจอกับ IFK วานาโมนะครับผมเรามาดูที่สถิติก่อนนะครับผมฮาล์มสตัด5นัดหลังชนะแค่1เองนะแพ้ไปถึง3เสมออีก1ส่วนวานาโมนะครับผมชนะ2แพ้3นะครับจากการเจอกันของทั้ง2ทีมนะฮาล์มสตัดชนะ3แพ้แค่1เองนะเสมออีก1นัดนะครับวานาโมนะฟอร์มถือว่าย่ำแย่เลยสำหรับช่วงนี้นะครับเกมหลังแทบจะเอาชนะใครไม่ได้เลยนะครับตัดภาพมาที่ฮาล์มสตัดนะครับผม6เกมหลังยังไม่แพ้ใครเลยนะช่วงนี้ฟอร์มถือว่าห่างชั้นกันมากนะครับยังไงเกมนี้นะฮาล์มสตัดจัดให้แน่นอนนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะบอกว่ามาจากช่องทาง YouTube เพจหรือแม้กระทั่ง TikTok เข้ากลุ่มฟรีๆกันไปเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับในกลุ่มมีทั้งการนำเล่นบอลสดนะครับสเต็ปสร้างบ้านเราก็มีให้เล่นนะครับหรือเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสเต็ปไม่แตกเราพร้อมแจกทุนคืนทุกท่านเลยนะครับผม @jk888 ได้เลยนะครับ